วัณโรค รู้เร็ว รักษาหายไม่แพร่กระจาย คุณลุงไม่รู้ใช่ไหมครับว่า โรควัณโรคเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้
หาคนป่วยเป็นวัณโรคอย่างลุงรักษาให้หายได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้สิครับคุณลุง โดยสาเหตุของโรคนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับ
ลุงอยากรู้จังว่าโรคนี้ติดต่อกันได้ยังไงอ่ะ
อ๋อก็ติดต่อด้วยการที่ผู้ป่วยวัณโรคไอจามแล้วไม่ปิดปากปิดจมูกทำให้คนที่อยู่ใกล้หายใจเอาเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายนะสิครับ วิธีสังเกตอาการของโรคนี้คือไอเรื้อรังเกิน2 สัปดาห์ไอมีเสมหะปนเลือดมีเหงื่อออกผิดปกติเวลากลางคืนและก็มีไข้น้ำหนักลดครับ
อาการเหมือนที่ลุงเป็นเลยเนี่ย
ครับ ใครที่มีอาการดังกล่าวขอให้รีบมาหาหมอทันทีเลยนะครับเพื่อทำการรักษาด้วยการทานยาตามที่หมอสั่งอย่างต่อเนื่องใช้เวลารักษา 6-8 เดือนก็รักษาหายได้ครับ สำหรับคุณลุงและผู้ป่วยที่เป็นโรควัณโรคหมออยากให้กินยาทุกวันตามที่หมอสั่งนะครับห้ามหยุดยาเองและมาพบหมอตามนัดทุกครั้งที่สำคัญนะครับควรสวมผ้าปิดปากและจมูกด้วยครับ
แล้วเรามีแนวทางป้องกันโรคนี้ยังไงบ้างล่ะหมอ
ง่ายๆเลยครับคือควรตรวจปอดอย่างน้อยปีละครั้งหากมีอาการน่าสงสัยก็ให้รีบไปพบแพทย์หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับผู้ป่วยวัณโรคและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงครับออกกำลังกายและทานอาหารให้ครบ5 หมู่เท่านี้เองละครับลุง
ง่ายแค่นี้เองลุงก็ทำได้งั้นรักษาลุงให้หายด้วยนะหมอ
ได้เลยครับคุณลุงอย่าลืมนะครับวัณโรคถ้ารู้เร็วก็รักษาให้หายได้มาช่วยกันป้องกันให้คนไทยไม่เป็นวัณโรคกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสายด่วนกรมควบคุมโรค1422